เราไปดูสายแรกกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอมมี่ค่ะ
นี่เอมมี่มีอะไรว่ามาเลยลูก
คือหนูอาการบ้านเยอะมากเลยค่ะ ทั้งคัดจีนทั้งจำจีนทั้งต้องจดศัพท์แล้วก็ต้องจำศัพท์เพื่อที่จะเอาไปสอบ แล้วก็มีแรงเงารูปภาพ มี mind map แล้วก็มีระบายสีโปสเตอร์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะแล้วหนูก็ต้องอ่านหนังสือเพื่อสอบกลางภาคอีก แล้วก็ต้องอ่านหนังสือเพื่อที่จะไปติวเข้ามหาลัยอีกแล้วหนูก็ต้องทำโจทย์อีกหนูไม่มีเวลาเลยอะช่วยหนูด้วยค่ะ
เราแบ่งเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันหนึ่งทำอะไรไปบ้าง
มีเรียนเรียนแปดชั่วโมงค่ะ
แล้วหลัง แปด ชั่วโมงล่ะเราทำอะไร
ก็มีเล่นโทรศัพท์บ้างค่ะ
นั่นไงมีเวลาเล่นโทรศัพท์แต่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ มันน่าตีไหมเนี่ย relax แบบนี้สอบไม่ติดนะเอมมี่ เอมมี่อันดับแรกตั้งสติพี่มองปัญหาเอมมี่เป็นสองประเด็น ประเด็นแรกใช้เวลาไม่ถูกต้อง อันที่สองจัดลำดับการทำงานไม่ได้มี่ต้องนึกดีๆว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเอมมี่และอะไรเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญนะ
คลิปด่านี้ปราศจากคำหยาบคาย แต่ทำขึ้นเพื่อเติมไฟ สร้างแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือ การติวเพื่อสอบเข้ามหาลัยเท่านั้น ไม่ต้องพาพ่อแม่ผู้ปกครองมานั่งฟังด้วย ไม่ต้องใช้วิจารณญาณในการฟัง
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องๆอยู่กับโค้ชพี่หนูนานะคะ กับรายการพี่ขาด่าหนูหน่อย รายการที่มาช่วยเตือนสตินะคะและให้คำปรึกษาสำหรับน้องๆที่กำลังเจอปัญหาในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัย ถ้าใครไม่อยากพลาดคำแนะนำดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ของช่อง U Passion Group กันด้วย และอย่าลืมกด follow Instagram ของ U Passion Online กันนะคะ น้องๆสามารถ direct ปัญหามาให้พี่ช่วยแก้กันได้นะคะ เราไปดูสายแรกกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอมมี่ค่ะ
ชื่อน้องเอมมี่ เอมมี่มีอะไรว่ามาเลยลูก
คือหนูอาการบ้านเยอะมากเลยค่ะ ทั้งคัดจีนทั้งจำจีนทั้งต้องจดศัพท์แล้วก็ต้องจำศัพท์เพื่อที่จะเอาไปสอบ แล้วก็มีแรงเงารูปภาพ มี mind map แล้วก็มีระบายสีโปสเตอร์ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วหนูก็ต้องอ่านหนังสือเพื่อสอบกลางภาคอีก แล้วก็ต้องอ่านหนังสือเพื่อที่จะไปติวเข้ามหาลัยอีก
อืม
แล้วหนูก็ต้องทำโจทย์อีกแต่หนูไม่มีเวลาเลยอ่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะ
เอมมี่ดูต้องทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย พี่ขอถามได้ไหมว่าเราแบ่งเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันหนึ่งทำอะไรไปบ้าง
มีเรียนค่ะ
เรียนไปกี่ชั่วโมงลูก
เรียนแปดชั่วโมงค่ะ
แล้วหลัง แปด ชั่วโมงล่ะเราทำอะไร
ก็มีเล่นโทรศัพท์บ้างค่ะ
นั่นไงมีเวลาเล่นโทรศัพท์แต่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ มันน่าตีไหมเนี่ย
ก็ต้องรีแลกซ์บ้าง
relax เยอะไปไหมลูก relax แบบนี้สอบไม่ติดนะเอมมี่ เอมมี่บอกว่าจะร้องไห้แล้ว <laughs> โอโอมาเดี๋ยวพี่ช่วยแก้ปัญหาให้เอมมี่อันดับแรกตั้งสติก่อนเนาะและเอมมี่ค่อยๆแยกประเด็นปัญหาทีละประเด็นเพราะถ้าสมมติเอมมี่มองภาพรวมของปัญหาเนี่ยจะรู้สึกท้อแล้วก็แก้ไขไม่ได้ดังนั้นแยกปัญหาออกทีละประเด็นพี่มองปัญหาเอมมี่เป็นสองประเด็นนะคะประเด็นแรกคือเอมมี่ใช้เวลาไม่ถูกต้องใช้เวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญเยอะไปหน่อยอันที่สองเอมมี่จะลำดับการทำงานไม่ได้ทำให้งานของเอมมี่ที่มีเยอะแยะมากมายเนี่ยไม่เสร็จสักทีปัญหาแรกของเอมมี่เอมมี่ใช้เวลาไม่ถูกต้องนะคะเอมมี่ต้องนึกดีๆว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเอมมี่และอะไรเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญนะถ้าพี่เปรียบให้เอมมี่มีเวลาในหนึ่งวันเหมือนโหลแก้วและเอมมี่จะเลือกใส่อะไรเข้าไปโดยพี่จะเปรียบหินก้อนใหญ่เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเอมมี่มีผลกระทบต่อตัวเราอย่างเช่นสุขภาพครอบครัวอนาคตหรือเป้าหมายในการเข้ามหาวิทยาลัยของเราและพี่เปรียบทรายเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเราอย่างเช่นการเล่นโทรศัพท์การดู Twitter ไถ ไอ จี ส่อง Facebook ดูหนังฟังเพลงหรือเดินเที่ยวสิ่งพวกนี้พี่เข้าใจว่ามันล่อตาล่อใจนะแต่พี่อยากให้เอมมี่เนี่ยลองคิดดีๆว่าเอมมี่จะใส่อะไรเข้าไปเอมมี่ลองคิดตามพี่ดูนะตอนนี้สิ่งที่เอมมี่ทำคือเอมมี่ใช้เวลาไปกับทรายที่ทำให้เอมมี่เพลิดเพลินและผ่อนคลายจนทำให้เวลาของเอมมี่ในโหลแก้วเกือบเต็มแต่เอมมี่จะไม่มีพื้นที่พอที่จะใส่ก้อนหินก้อนใหญ่หรือสิ่งสำคัญลงไปเลยนะถ้าเอมมี่ลองปรับการใช้เวลาโดยใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญก่อนเลือกหยิบหินก้อนใหญ่ลงไปในโหลแก้วก่อนอย่างเช่นการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยการอ่านหนังสือการทำโจทย์การเรียนหรือการทำงานที่สำคัญแล้วเอมมี่มีเวลาเหลือเล็กๆน้อยๆค่อยไปผ่อนคลายกับทรายก็ได้เอมมี่ลองคิดดูนะว่าเอมมี่จะเลือกการใช้เวลาแบบโหลใบไหนประเด็นที่สองปัญหาการจัดลำดับการทำงานเอมมี่บอกว่างานเยอะการบ้านเยอะเอมมี่ลอง list มาสิว่าการบ้านหรืองานนั้นนะมีอะไรบ้างไม่ใช่ว่าอ้างว่างานเยอะจึงไม่อ่านหนังสือนะเอมมี่ งั้นเอมมี่ลอง list มาบางทีเนาะงานมันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เราคิดก็ได้งั้น list มาเลยว่าหนึ่ง สอง สาม สี่มีงานอะไรบ้างต่อมาเรามาจำแนกงานกันว่างานไหนสำคัญงานไหนไม่สำคัญงานที่สำคัญจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายเป้าหมายของเรามีอย่างเดียวกันคือการสอบเข้ามหาลัยเราต้องยึดหลักสำคัญนี้ไว้นะแล้วเรามาจัดลำดับความสำคัญของงานกันโดยประเภทของงานแบ่งเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆงานประเภทแรกเป็นงานด่วนและสำคัญงานประเภทนี้มี deadline มาแล้วเราต้องรีบทำก่อนเป็นอันดับแรกเลยต้องรีบทำรีบส่งเนาะและเป็นงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราด้วยอย่างเช่นเอมมี่อยากเข้าบัญชีใช่ไหมดังนั้นวิชาคณิตศ สตร์เป็นสิ่งสำคัญของเอมมี่ ดังนั้นถ้าเกิดมีการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ เอมมี่ต้องรีบทำถือว่าเป็นการทบทวนและการฝึกทำโจทย์ไปด้วยเลย งานประเภทที่สองเป็นงานด่วนแต่ไม่สำคัญ เป็นพวกวิชาการบ้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคัดจีนวาดรูปแรงเงาอย่างที่เอมมี่บอกเนาะ ถ้าเราไม่ได้เข้าทางสายนี้ เราอาจจะขอให้เพื่อนช่วย หรือทำให้พอผ่านเกณฑ์พอ ไม่ต้องทุ่มเวลาไปกับมันทั้งหมดนะ งานประเภทที่สามเป็นงานไม่ด่วนแต่สำคัญ งานประเภทนี้สำคัญมากนะ เพราะจะส่งผลดีต่อเราในระยะยาว เช่นการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัย การอ่านหนังสือ การทำโจทย์ งานประเภทนี้พี่แนะนำว่าเราต้องมีการจัดตารางเวลา ดูคำแนะนำจากคลิปนี้ได้เลย ถ้าเราไม่มีการวางแผนก่อน งานที่ไม่ด่วนจะเป็นงานด่วนในอนาคต สุดท้ายเราจะต้องมานั่งเสียใจเพราะเราเตรียมตัวไม่ทันแล้ว งานประเภทสุดท้ายเป็นงานที่ไม่ด่วนและไม่สำคัญ เป็นเหมือนกับทรายที่พี่บอกไปเลย ถ้าเป็นไปได้อยากให้ตัดทิ้งไปก่อนนะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวเรา ไม่ทำก็ได้ และถ้าเกิดสมมติเรามีเวลาเหลือค่อยกลับมาทำในส่วนนี้เนาะ สรุปนะเอมมี่ อย่างแรกเลย เอมมี่ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญก่อน นั่นคือการให้เวลากับการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยเนาะ อันที่สอง เอมมี่ต้องจัดลำดับงานให้ถูก ถ้าเป็นงานด่วนและสำคัญ เอมมี่ต้องทำก่อนเลย และถ้าเกิดสมมติเป็นงานด่วนที่ไม่สำคัญ อาจจะขอให้คนอื่นช่วย และถ้าเกิดสมมติเป็นงานที่ไม่ด่วนแต่สำคัญ อันนี้ต้องมีการวางแผนจัดการงานดีๆนะ ส่วนงานที่ไม่ด่วนและไม่สำคัญ อันเนี้ยโยนทิ้งไปก่อน อย่าเพิ่งไปทำมัน โอเคไหม ทำตามที่พี่บอก
โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ใครมีปัญหาคิดไม่ตกแก้ไม่ออก สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะ หรือว่าจะ direct ไอ จี ของ U Passion Online มาก็ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของช่อง U Passion Group กันด้วย อี พี หน้าจะมีปัญหาอะไรนั้น รอติดตามชมกัน ส่วน อี พี นี้โค้ชพี่หนูนาขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย